ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของซูซูกิในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตขนาด หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ในรุ่น Hayabusa Turbo ครับ ก่อนหน้านี้ในช่วง สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาของการเริ่มต้นพัฒนา จี เอส เอ็กซ์ อาร์ สามร้อย Hayabusa นั้น ต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงโลกแห่งความเร็วอย่างสิ้นเชิง Hayabusa นั้นนะครับทำสถิติความเร็วสูงสุดของโลกไว้ สามร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วงปีแรกของการเปิดตัวเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ให้พลังแรงม้าสูงสุดในเวอร์ชันแรกนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า เหนือกว่า Honda ซี บี อาร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดับเบิล เอ็กซ์ Super Blackbird ในเวลานั้นอย่างงดงาม อย่างไรก็ตามนะครับ หลังจาก Hayabusa เปิดตัวอย่างโดดเด่นได้ไม่กี่ปีนะครับ คาวาซากิก็ได้มีการแก้เกมด้วยการจำหน่ายรุ่น แซด แซด อาร์ หนึ่งพันสี่ร้อย หรือ แซด เอ็กซ์ สิบสี่ อาร์ นะครับ นั่นคือมอเตอร์ไซค์ที่ถือว่าเร็วสุดในโลกในช่วงเวลาที่ผ่านมา นับถึงวันนี้นะครับ ซูซูกิได้มีการเตรียมแผนแก้เกมครั้งใหญ่ หลังจากที่คาวาซากิได้มีการเปิดตัว Ninja เอช ทู รุ่นใหม่นะครับขนาด หนึ่งพัน ซีซี Supercharge ในช่วงปีกว่า สอง ปีที่ผ่านมานี้ ส่งผลให้การพัฒนาของซูซูกิในเวอร์ชั่นต่อไปนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ Hayabusa เดิมนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ซีซี ให้พลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนั้น วันนี้ไม่เพียงพอแล้วครับ การเพิ่ม ซีซี เพียงอย่างเดียวเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นั้นนะครับ คิดว่าคงไม่สามารถต้านทาน Ninja แซด เอ็กซ์ สิบสี่ อาร์ ได้อย่างแน่นอน เพราะว่าคาวาซากินั้นได้มีการเตรียมแผนพัฒนา แซด เอ็กซ์ สิบสี่ อาร์ แบบ Supercharge ไว้ในมือขณะนี้ ดังนั้นนะครับ ซูซูกิจึงได้มีการเตรียมแผนดักหน้าคู่ต่อสู้ก็คือการพัฒนา Hayabusa Turbo ซึ่งแตกต่างจากคาวาซากินะครับที่เป็นแบบ Supercharge ต้องมาดูกันครับว่า Hayabusa Turbo จะ หนึ่งพันสี่ร้อย หรือ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นั้นนะครับจะเป็นอย่างไรในช่วงปลายปีนี้ที่งาน Intermot หรืองาน อีคมา Show สองพันสิบหก ครับ เรื่องราวของ Hayabusa Turbo จะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ หลังจากที่คาวาซากิได้สร้างปรากฏการณ์ถล่มทลายกับตลาดมอเตอร์ไซค์ของโลกด้วยการเปิดตัวรุ่น Ninja เอช ทู และ Ninja เอช ทู อาร์ นั้น ขณะนี้นะครับก็มีกระแสข่าวเชิงลึกออกมาว่าคาวาซากินั้นกำลังเตรียมแผนพัฒนา Ninja แซด เอ็กซ์ สิบสี่ อาร์ นะครับในแบบ Supercharge อีกหนึ่งรุ่น ซึ่งต้องบอกเลยครับว่านี่คือการเตรียมแผนสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับแบรนด์คาวาซากิระดับโลกอย่างชัดเจน และเป็นการเตรียมพร้อมนะครับที่จะตอบโต้และอัดกลับคู่ต่อสู้ทุกค่ายในขณะนี้ที่จะมีการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตขนาดใหญ่ระดับ Open Class หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานั้นนะครับคาวาซากิมีกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่อง ถึงรุ่นซุปเปอร์ชาร์จใหม่ๆที่จะออกมาในอนาคต ทั้ง Ninja อาร์ ทู Ninja เอส ทู และก็ยังมีรุ่น แซด แปดร้อย Supercharge หรือ แซด หนึ่งพัน Supercharge ด้วยซ้ำไป แต่ทุกรุ่นนะครับยังคงเป็นเพียงการวิเคราะห์ข้อมูลของสื่อมวลชนในญี่ปุ่น อย่างไรก็ตามนะครับพูดถึง แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ Supercharge แล้วมันมีภาพหลุดออกมานะครับเป็นภาพลายเส้นที่คาวาซากินั้นได้มีการเตรียมแผนพัฒนาออกสู่ตลาดอย่างแท้จริง เพียงแต่ว่านะครับคาวาซากินั้นต้องการรอดูคู่แข่งขันรายสำคัญก็คือซูซูกินั้นจะมีแผนอย่างไรกับรุ่น จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งพันสามร้อย อาร์ Hayabusa ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วเคยหักหน้านินจา แซด สิบสอง อาร์ ไปอย่างบอบช้ำนะครับ ตอนนั้นคาวาซากิต้องถือว่าเป็นการเพลี่ยงพล้ำครั้งสำคัญระดับโลกเลยทีเดียว แต่หลังจากที่มีการพัฒนารุ่น แซด แซด อาร์ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้ว ทุกอย่างก็กลับมาอยู่ในกำมืออีกครั้งหนึ่ง จนถึงขณะนี้นะครับยังไม่มีใครคาดคิดได้ว่า Ninja แซด สิบสี่ อาร์ นั้นถ้ามีการติดตั้ง Supercharge เข้าไปแล้วจะมีแรงม้าสูงสุดเท่าไหร่ ปัจจุบันนี้นะครับทำได้ สองร้อย แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที โอกาสหน้าเราจะมาดูกันครับว่า แซด สิบสี่ อาร์ นั้นจะมีแรงม้าเท่าไหร่กันแน่กับ Supercharge ในรุ่นต่อไป